บทสรุปของสาวบ้านนา
ที่ไต่เต้า
สู่การเป็นนางแบบบนแคทวอล์กแล้วเราค้างกันอยู่ที่การพยายามเป็นนางแบบระดับ
ครั้งที่
ห้า ดาวต่อกันค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ นี่เป็นตอนสุดท้ายแล้วของซีรีส์นี้ เดี๋ยวเราแปะ playlist ไว้ให้ใน description ค่ะ
ตอนนี้ก็ทาครีมก่อนค่ะ เพราะว่าจะต้องออกไปรับงานอีกงานหนึ่งล่าดาวล่าดาวสี่ดาวก็ช้าเหลือเกิน อีกอันนึงที่ช้าคือท่าเดินน้องเนี่ยล่ะยยาย ยายมาหาเราพร้อมกับชุดอีหยังวะ ใครเป็นคนสุ่มชุดให้ยาย มาคุยกับยายนิดนึง แล้วก็ลืมค่ะทุกคน เราต้องให้เงินยายนี่นะ เราให้ไปหมื่นหนึ่งเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าชั้นสองเนี่ยไม่รู้จะต้องทำอีกเท่าไหร่ ไม่น่าพอทุกคน เราว่าให้กะปิให้อีกหมื่นหนึ่งดีกว่า ยายไปไหนมาเอาอีกหมื่นหนึ่งก่อน โอเคยายกลับบ้านไปแล้ว พวกเราก็มาดูกันก่อนที่จะรับงานอีกแบรนด์หนึ่งเพื่อปั่นดาว เราสามารถ donate โอ้ donate ได้ค่ะ เราจะต้อง donate รายวันทุกวันนะ เพราะว่ามันสร้างชื่อเสียงที่ดีจริง ๆ ดูซิว่าถ่ายแบบไปเรื่อยๆ เราจะมีเงินเท่าไหร่ ไปถ่ายแบบมาอีก สอง รอบมีเงิน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกกระจึงหนึ่งก็จะ สี่ ดาวแล้ว ในที่สุด สี่ ดาวแล้วค่ะ เห็นตรง background นี้ไหมรีด key คือถ่ายแบบรัวๆนี่เองทุกคนตอนนี้เรา สี่ ดาวจริงๆ อันดับแรกนะ พอเราได้เลื่อนตำแหน่งเสร็จแล้วเราย้ายอพาร์ตเมนต์กันค่ะ ตอนนี้นางมีประกายดาวรอบตัวอู้อีกหนึ่งชั่วโมงจะไปทำงานแล้ว พูดถึงงานงานก็มารอเลยจ้ะ และทุกอย่างก็check out หมดแล้วค่ะ ถูมือเลย วันนี้ต้องได้เลื่อนขั้น อู้หิวข้าวใช่ไหมกะปิ มีเต็มกระเป๋าเลยเดี๋ยวให้กินข้าวแล้วก็ให้ดื่มสมูทตี้ค่ะ อ๋อไม่นั่งกินค่ะ ยืนกินแล้วก็สลับกับดื่มสมูทตี้ไปด้วยสมูทตี้เพื่อสุขภาพ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จให้นาง add to Simstagram Story ตาม quest ค่ะ วันนี้ก็สบายๆ แค่ทำตาม quest ให้ครบ แล้วทำไมกะปิเดินออกจากฉากมาถ่ายตรงพื้นที่พักทานกาแฟของนางแบบ เพราะอะไรเนี่ย นี่คือนายแบบที่ทำงานเราเหรอคะ เดี๋ยวลองให้กะปิจีบดูไหมอุ้ย จีบติดทันทีทุกคน เฮ้ย ได้เลื่อนขั้นไม่ใช่แค่นั้นทุกคน โบนัสสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน วันนี้ฝนตกหนักแต่ว่าเราไปทำงานไม่ได้ค่ะ ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะย้ายอพาร์ตเมนต์ไปสู่ที่ที่ดีกว่านี้กัน วันนี้เจ้านายให้เราหยุดเป็นพิเศษ ฉะนั้นเราจะมาย้ายอพาร์ตเมนต์กันค่ะ ไม่มีอีกต่อไปความผนังบาง พวกเราก็ต้องเก็บรูปบนผนังนี้ใส่กระเป๋าให้หมดจะย้ายบ้านแล้วไม่อยู่แล้วไป renovate ที่อื่นดีกว่า ครีมเอาใส่กระเป๋าให้หมด เก็บของค่ะเก็บของ บอกให้เขาเคลียร์ทุกอย่างออกให้หมด เพราะว่าเราจะวางเองไปกัน หวังว่าจะไม่ใหญ่เกินไปนะ ไหนมาดูกันซิเป็นอาคารแบบไหนโอ้ลิฟต์กับ hallway ดูดีขึ้นเยอะ มีพื้นที่สตูดิโอเดินแบบติดรูปเรา แล้วก็มีห้องนอนคือเราอยู่คนเดียวไง ไม่ต้องใหญ่มาก มาทำห้องที่สมถาให้กะปิกัน เราชอบสไตล์แบบผนัง clean clean ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะว่าจะเปลี่ยนอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น reception เนาะ เพราะว่าเราชอบสั่ง Delivery มา ก็จะมีโต๊ะวางของให้นิดนึง รูปติดผนังที่นั่งเวลามีแขกมารอพบและประตู เอาสีนี้ดีกว่าและมีพรมซะหน่อยเรียบร้อยค่ะ กั้นตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่น และประตูแบบเปิดค้าง ทาสีผนังให้เรียบร้อย ดูดไฟมาสิ อยากได้หน้าต่างแบบยุโรปจริงๆ ขอเปลี่ยน ติดม่านทรงสูง เติมรางม่านให้ครบ feel เหมือนย้ายมาอยู่ปารีสไม่หนาวแต่ต้องติดเตาผิง ทีวีแบบมินิมอล โคมไฟสุดคลาสสิก วางหนังสือให้เต็ม และขยับทีวีขึ้นมา feel ประมาณนี้ แสดงความรวยด้วยการใช้เฟอร์นิเจอร์สีขาวไปเลยไม่กลัวเปื้อน และมีตัวเล็กแบบเข้าเซตกัน มีกิ่งไม้ซะหน่อย เอาไว้กลางๆดีไหม เวลามองเข้ามาก็ดูดีเป็นที่สุด ด้านหลังนี้เป็นเปียโนแบบนี้ เป็นสีดำขอบทองแดงกำลังดูดี เสริมความเป็น European ด้วยกรอบรูปเก่าๆ ภาพตกแต่งแบบมินิมอลข้างบน กระถางดอกไม้ที่พื้นเรียบร้อยค่ะ ห้องนั่งเล่น มีกระจกตรงนี้ซะหน่อยแบบตั้งใจเก่า ตั้งใจคลาสสิก แล้วก็เอาโต๊ะวางดอกไม้มาวางประมาณนี้ โอเค มันแอบหลอนๆนะเนี่ย หลอนเกินไปก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ดีกว่า ได้อีกหนึ่งมุมถ่ายรูป ตึงๆ ไปหันห้องมาค่ะ ตรง hallway เพิ่มกระเป๋าเพราะว่าชีเดินทางบ่อย ห้องนั่งเล่นเติมหมอนเติมพรมเรียบร้อย เสร็จปุ๊บพอเดินเข้ามาตรงประตูที่เปิดโปร่งตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เซตห้องครัวที่เราวางๆไว้ เปิดประตูมาฝั่งด้านบนก็จะเป็นห้องโปร่งๆที่เอาไว้ไลฟ์แล้วก็ซ้อมเดินแบบขาตั้งกล้องแล้วก็กล้อง ผนังฝั่งนี้ว่างดีเราก็จะวางผลงานกะปิทั้งหมดที่ขนมาจากอพาร์ตเมนต์เก่า ดีใจมีสตูดิโอไลฟ์ของตัวเองเป็นเรื่องเป็นราวหรูหราดูดีหมาเห่ามาก ถัดมาอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนเราค่ะ นี่จะเป็นหน้าต่างโปร่งๆเห็นทุกอย่างเลย แต่ว่าอันนี้ยังไม่เรียงของนะคะจัดกันต่อ นี่เราใช้เงินไม่ได้ดูงบเลยนะเนี่ยเหลือ หกหมื่น แล้ว เดี๋ยวเรามาเรียงหม้อก่อนค่ะจำเป็นมาก แล้วก็ backsplash นี่ก็จำเป็นเช่นกันเรียงไปเลยเฟอร์นิเจอร์ของทั้งอพาร์ตเมนต์นี้เราใช้ของคุณเฟลิกซ์ค่ะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ อันนี้ฟิลกำลังหั่นมะเขือเทศ แล้วก็น่ารักไหม ลดขนาดรูปภาพลง เป็นความ European ผสมกับฟาร์มเฮาส์ก็จะเป็นรูปภาพประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเอาขอบมาสามสีเลยมาเรียงกันตรงหรือเปล่า เสริม mood and tone ด้วยสมุดสูตรอาหารตรงนี้ไหมไม่รู้จะตกแต่งกันถึงไหน แต่พวกเราใช้เงินกันจุกมากเหลือ หกหมื่น แล้วนะ แต่เราว่า backsplash เป็นสีนี้ดีกว่าไหม ถ้าถามว่าเราใช้เซตไหนเราโหลดของคุณเฟลิกซ์ทุกเซตเลยค่ะ ถ้าทุกคนไปตามลิงก์เขาก็จะมีหลายเซตมากๆ อยากวางจานน่ะ ก็เลยจะเรียง shelf หินอ่อนนี้มาอีกสักประมาณ สอง จุดแบบนี้ โอ้ยถ้วยชาน่ารักเกิน แล้วก็อาจจะวางเครื่องปรุงเรียงๆกันค่ะ tea towel ของเราสีอะไรดี อืมอู้สีครีมก็ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นเตาทำอาหาร เราก็จะให้ตรงนี้มันดูดัดจริตชีวิตต้องป๊อปนิดนึงด้วยการวางโคมไฟค่ะ ก็จะขาด detail อย่างปลั๊กไปไม่ได้ หรือว่าตู้เย็นเราจะเอาแบบ built-in ดีกว่าไหมทุกคน แต่ความ The Sims อะนะ ถ้าอยากจะให้ซิมทำงานง่าย โดยไม่ bug ก็คือเตาควรอยู่ตรงกลาง โดยมีเคาน์เตอร์ขนาบซ้ายขวาอย่างละหนึ่งชึบวาง backsplash เรียบร้อย แล้วก็ลองดูซิกะปิ มาลองทำกับข้าวซิ เราจะได้เคลียร์ส่วนครัวกันนางบอกว่า happy มากที่สถานที่นี้สวยงามเหลือเกิน แน่นอนฉันลงทุนกับหล่อนไปตั้งเท่าไหร่ หล่อนเหลือเงินแค่ ห้าหมื่น แล้วนะ ฝั่งนี้ก็วางเก้าอี้ทานข้าวอีกเช่นเคยค่ะ มองเข้ามาจากโถง hallway ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่อนข้างถูกใจ ดิฉันลืมโต๊ะในห้องนั่งเล่นไปได้อย่างไรคะ Coffee Table น่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็จะวางเป็นเซตดื่มชาตรงนี้เลย อู้ก่อนจะไปห้องนอน อย่าลืมอย่าลืมห้องน้ำแขกค่ะ จริงๆมันก็พอจะวาง shower ได้นะ เมื่อใช้งานได้เราก็กั้น half wall กันไปเลยจ้ะ ก็จะตกแต่งเรียบง่ายมินิมอลแบบนี้ shower gel ต่างๆ เนื่องจากพื้นที่จำกัดข้างหน้าก็จะมี tray วางผ้าขนหนูสบู่ครีมเอาไว้ให้แขก อันนี้ก็เป็นขวดสีขาว clean clean มี shelf ไม้สักหนึ่งอัน วาง supply ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ที่เขาให้เรามาเป็นการโฆษณาไปในตัว อู้สีนี้ก็ clean ดีโอเค แล้วก็จะต้องมีรองเท้าแตะแบบนี้ และโคมไฟสุดเท่ตัวนี้ bathtub ก็เป็นหินอ่อนสีดำล้วนกำลังเท่ ติดม่านสักหน่อย ไม่รู้ว่าที่กั้นนี้จะไปวางตรงไหนนะเนี่ย คือมาวางวางไว้ด้วยใจหวังว่าจะสามารถวางพอดิฉันไม่มั่นใจจะวางพอไหมเนี่ย ประตูห้องน้ำเป็นแบบประหยัดพื้นที่แบบนี้ดีไหมเอามาไว้มุมนี้เลย ซิงค์กับตะกร้าผ้า ด้านนี้ก็จะเป็นหินอ่อนสีดำ กระจกหน้าซิงค์ก็จะครอบเป็นวงโค้งแบบนี้เลยค่ะ เท่ดี ย้ายรองเท้ามาวางบนชั้นไม้อันนี้สบู่ล้างมือ อุปกรณ์แปรงสีฟัน สีขาวได้ไหมโอเค จริตการใช้อ่างอาบน้ำคือจะต้องมีอะไร มี bath tray ค่ะ มีช็อกโกแลต มีไวน์ แล้วก็หนังสืออ่านเล่น ตรงนี้ก็ห้อยชุดคลุม และผ้าขนหนู สาม ขนาด ผนังฝั่งนี้ก็จะติด art ง่ายๆแบบนี้ ควรจิมีต้นไม้สักต้น อ่างอาบน้ำใจกลางเมืองก็จะเสร็จแล้ว มุมตรงซิงค์นี้ก็ชอบมาก เราจะต้องใช้ tool mod ค่อยๆ ลดระดับ tray ไม้นี้ลงมาหน่อยเพราะว่านางลอยโอเค น่าจะได้แล้วนะโต๊ะข้างหัวเตียงก็จะใช้แบบนี้ ฝั่งนี้จะเป็นโทรศัพท์อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นต้นไม้ อุ้ยน่ารักมาก เตียงถามว่าเวอร์ไปไหม เราก็คิดว่ามันก็ดูราชนิกุลดีนะ เราว่าย้ายโต๊ะคอมโต๊ะทำงานมาไว้ในห้องเดินแบบดีกว่า รอบนี้ซื้อคอมไฮเทคดีๆไปเลย แล้วก็เก้าอี้ที่ไฮเทคสุดสบายสุด มุมนี้ก็จะกั้นเป็นมุม closet แต่งตัวแบบนี้ดีไหม เอาใหม่เอาใหม่ เราขอลองให้ตรงนี้เป็นมุมนั่งแต่งหน้าแบบนี้ดูซิ ลองให้ชีมาทา makeup เป็น beige eye ดูซิว่าตรงนี้ทำได้ไหม ถ้าได้ก็เป็นมุมนั่งแต่งหน้าที่ดี เฮ้ย มุมนี้นั่งแต่งหน้าดีงาม เอาค่ะ ไหนดูซิเป็นไง โอ้มันมืดไปหน่อยค่ะทุกคนมองไม่ค่อยเห็น แปลว่าเราต้องติดไฟเพิ่มเนาะ ตู้เสื้อผ้าเราก็จะเป็นคลาสสิก dark wood built-in เข้ามุม ฝั่งนี้วางกระเป๋ารองเท้า ฝั่งนี้วางเสื้อผ้าลงตัว ก็จะวางเสื้อผ้าเข้าไป กล่องของขวัญต่างๆ ที่ได้จากแบรนด์ ดูเป็นห้องคุณหนูโบแดงมาก ด้านบนเราก็เอาแบบนี้มาวางเพื่อให้ความ built-in ดูเต็มนะคะ และก็เรียบร้อย built-in ละ วางพรมกลมๆซะหน่อยแบบนี้ มุมแต่งตัวเสร็จสรรพ วางไดร์เป่าผมเข้าไป และกะปิก็น่าจะมี tote bag น่ารักสักใบหนึ่งแบบนี้ มุมห้องนอนก็เสร็จแล้วค่ะ เรียบๆง่ายๆแบบนี้ แต่ว่ามีพรมซะหน่อยไหมวิลายดอกไม้นี้น่ารักจัง แต่เดี๋ยวดูนะคะว่าเข้าไหม เดี๋ยวนะควรจะมีโคมไฟหัวเตียงตรงกลางแบบนี้โอเค เรียบร้อยกะปิชีวิตอัปเกรดมากทำทั้งหมดเสร็จยังเหลือเงินตั้ง สอง หมื่นสี่พัน ค่ะ และก็เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว เรามีห้องนั่งเล่น มีมุมเล่นเปียโน ตรงมามีห้องครัว มีห้องทำงานห้องไลฟ์และเดินแบบ จากนี้จนกว่าเราจะได้ ห้า ดาวเรามาใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์นี้กันค่ะ มันจะได้คุ้มที่อุตส่าห์สร้างซะหน่อยเนาะ ลืมถังขยะกับเครื่องล้างจานไปได้อย่างไร โอเคมาใช้ห้องน้ำใหม่กันหนูทุกอย่างดูดี ทานให้หมดเสร็จปุ๊บเราเข้านอนกัน เพราะว่าเราเหลือเงินแค่ สองหมื่นสองพัน บวกกับพรุ่งนี้ต้องปั้นดาวค่ะ เราทำงานในอีก เก้า ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแม้กระทั่งตอนนอนชีก็ไม่ถอดหมวกและแว่นงั้นหรอ ตอนเช้านะอพาร์ตเมนต์ใหม่ก็มาทำ bicycle crunch กัน routine เดิมแต่สถานที่เปลี่ยนไปมาก วันนี้เราลอง black eye glossy orange lip ไหมคะ เริ่มการแต่งหน้าแล้ว ฝนตกตกบรรยากาศชิลๆ เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็ต้องไปทำงานกัน ไม่รู้ว่าหนทางสู่ ห้า ดาวนี่มันยากแค่ไหนเหมือนกันนะ เราก็ลองกันสักตั้ง บรรยากาศการทำงานวันนี้มืดครึ้มมาก แล้วหน้าที่แต่งมา แต่งเสร็จแล้วแต่งอ่อนๆ เออ ก็ดูผู้ดีดีเหมือนกันค่ะอะถ่ายชุดนี้นะวันนี้ วันนี้ช่างภาพให้ถ่ายมุมแปลกๆอีกแล้ว มุมไหนของช่างเนี่ยอะถ่ายไป วันนี้เหงาๆกะปิก็เลยมาจิจ๊ะกับนายแบบในที่ทำงาน อ้าวแล้วนอกจากการเป็น ห้า ดาวสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเพิ่ม charisma skill งั้นเหรอ อุ้ยเดี๋ยวทำงานวันเดียวได้เงิน ห้าพันสี่ร้อย เดี๋ยววันนี้รับงานแบรนด์รัวๆไว้เพิ่มดาว ห้า ดาวอยู่ไม่ไกลเกินไป โอเค กลับมาถึงบ้านแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เข้าบ้านเพราะว่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปรับงานแบรนด์ต่อเลย อยากจะถ่ายงานนะคะตอนนี้เลย ไปหาชาแนลกันอีกเหมือนเดิม เราเป็นลูกรักเขา เห็นไหมได้ เก้าพันสี่ร้อย ไม่เคยผิดหวัง ติดปีกด้วยค่ะ แล้วก็มี fame point ให้ใช้ อันนี้คืออะไรคะ ไม่ต้องนอนไปถ่ายแบบทั้งคืนยังได้ what ซื้อเลยค่ะ fame point มันดีอย่างนี้เองเหรอ ให้นางมาปลอมตัวสักนิด ใส่แว่นใส่หมวก เอ๋ผมสวยๆก็ต้องเก็บเข้าไปหมดเลยงั้นเหรออ่ะไม่เป็นไร ดีกว่าคนจำได้ ไปไปยิมกันค่ะอุ๊ยทุกคนนี่ไงที่เราใช้ point ความดังซื้อมาค่ะ ตอนนี้ชีง่วงนอนใช่ไหม แต่เราสามารถใช้กุญแจหนึ่งดอกต่อหนึ่งวัน ขอใช้สิทธิ์ไม่นอนหนึ่งคืนเดี๋ยวนี้ค่ะ แล้วมันได้ผลดู Energy Bar สิคะไปกะปิกลับบ้านกันตัวเราเหม็นมากแล้ว เดินเชิดไม่ไหว แสงแดดอ่อนๆยามเช้าหน้าแช่อ่างเป็นที่สุด แต่กะปิหาเงินได้เร็วจริงๆนะ มี สี่หมื่นหกพัน แล้วอะไปทำงานค่ะ charisma จะขึ้นจาก หก เป็น เจ็ด นี่มันหนืดจังเลยอะตึงหนืดมาก ไหนเช็คดูซิเรา donate อะไรไปตั้งเยอะ แล้วก็ไปถ่ายแบบบ่อยมาก ดาวขึ้นหรือยัง ดาวยังไม่ขึ้นเลยคุณพระคุณเจ้า สู่จุดยากอีกแล้วค่ะ จาก สี่ ไป ห้า เจอจุดยากอีกแล้ว และ charisma level เจ็ด อ๋อ แต่เขาต้องการ แปด อะ สู้ต่อไป เดี๋ยวดูแลตัวเองกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปคลินิกได้ไหมวันนี้ เช้าแล้ววันนี้กะปิหยุดไม่ต้องไปทำงาน หยุดตั้ง สี่ วันแน่เรามีเวลาเพิ่มทักษะเพิ่มดาวและดูแลตัวเองมากมายไปโอ้โห สีเหลือง สอง สีแดง หนึ่ง ดูแลตรงนี้แป๊บ วันนี้กินเป็นกรีกสลัดนะคะกะปิก็เริ่มเบื่อลุคเดิมๆแล้วเราก็มา search lookbook กันอีกไหมนี่เลยค่ะ browse web กัน พวกเรามาตามลุคนี้กับลุคนี้แบบไม่ใส่แว่นกัน ขอแถมซื้อชุดนอนเพิ่มสักชุด ดูเหมือนนางแบบแม้ยามหลับนอน เสื้อตัวนี้ใช่ไหม ใช่ สวยมาก กางเกงเป็นแบบ street อย่างนี้ อุ้ยเท่นะ ประเด็นคือกล้ามเนื้อหน้าท้องสวยมาก รองเท้าส้นสูงพื้นแดงตลอดไป สร้อยก็เป็นเพชรแท้ไปเลยสะพายชาแนลด้วยสิอะสวยสง่าผ่าน ลุคนี้จะสบายๆมากกว่าเสื้อตัวนี้น่ารักมาก รองเท้าสีขาว clean clean แต่อีกลุคแต่งหน้าโทนส้มด้วยค่ะ และเราก็แต่งลุคใหม่ไปคลินิกกัน คลินิกเปิดใหม่อยู่อาคารใกล้ๆบาร์ที่เราไปตอน วี ไอ พี Party นะคะปะมาถึงแล้วดูซิว่าจะฉีดฟิลเลอร์อะไรยังไง อุ้ย ที่นี่มีหัตถการแบบนอนพักด้วยงั้นเหรอ ชุดสีชมพูประจำคลินิกคือคุณพยาบาลหนึ่งเดียว คุณพยาบาลคะวางวางเข็มลงก่อนไหมคะ ใจเย็นๆ ค่อยๆคุยกัน เออวันนี้ดิฉันอยากจะมาทำฟิลเลอร์นะคะ คุณหมอช่วยแนะนำได้ไหมคะ เจ้าตัวเนี้ยหลายคนแนะนำว่าทำแล้วคุ้ม ฉะนั้นเราจะทำกันดูซิ และคนที่โผล่มาที่คลินิกคือแซนต้า What do you want from me นางโผล่มาทุกซีรีส์จะโผล่มากระทั่งการที่ดิฉันมาฉีดฟิลเลอร์ไม่ได้นะ ตรงตรงตรงนี้เลยเหรอคะคุณหมอจิ้มแล้วค่ะ ไม่มีการประกบยาชาอะไรใดๆกะปิยืนตัวแข็งมากลูกหน้าดูเด็กลงอย่างมีนัยสำคัญ ทุกคนไหนๆก็มาแล้วเราฉีดอะไรอีกดีอะเนี่ยค่ะ เราอยากจะฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาซะหน่อยเราจะได้ดูเด็กลงแล้วก็ตรงแก้มด้วยริ้วรอยร่องแก้มต่างๆกะปิหน้าเรียบตึงมากทุกคน นี่ไปฉีดฟิลเลอร์แก้มมาเดี๋ยวเราตามด้วยใต้ตาแล้วก็ปากสักหนึ่งซีซีเอาแบบธรรมชาติพอค่ะคุณหมอเฮ้ยทุกคนปากเงาปากอิ่มขึ้นจริง โอ้ลืม donate ค่ะ เราต้อง donate ทุกวันเพื่อเพิ่มดาวถูกไหม donate หนึ่งพัน เรียบร้อยได้ชื่อเสียงก่อนที่จะมาไลฟ์เราก็ไปรับงานแบรนด์ซะหน่อย เฮ้ย ไปมารอบนี้ฉีดฟิลเลอร์มันคุ้มจังได้เงินมาหมื่นหนึ่งเมื่อคืนเราลองให้กะปิรับหกงานต่อกันเลย ปรากฏว่าได้เงินมาเยอะมาก เจ็ดหมื่นหกพัน วิวิและพัฒนาการดาวครึ่งหนึ่งแล้วค่ะอันนี้ยายหนูทำงานมารอบนี้ได้มาอีกเยอะเลยก็ให้ยายจ้ะ มาสาวถางหญ้าเป็นดาวแล้วกำลังไลฟ์นะคะอู้มีคุณผู้ชม donate เข้ามาค่ะ และเหมือนเดิมก็ให้เข้ากระเป๋ากะปิเต็มๆ คุณผู้ชมให้มาน้องจะได้ซื้อสมูทตี้กินเพื่อสุขภาพ มากะปิก็ดื่ม protein shake ที่คุณผู้ชมเลี้ยงเลยค่ะ ไงฉีดฟิลเลอร์มาพร้อมรับงานสุดๆ ไปหาชาแนลเจ้าเดิม เฮ้ย ไปหาชาแนลครั้งเดียวไม่ใช่แค่ได้เงินเยอะ เราได้ขึ้นเป็น global superstar แล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นนางแบบดังระดับโลกแล้วจริงๆ ห้า ดาวจริงๆ เก่งมาก เฮ้ย สามารถสร้างแบรนด์ตัวเองได้ เพราะว่าเรามีชื่อเสียงมากๆ เอาค่ะเขาบอกว่าสามารถใช้คอมพิวเตอร์แล้วก็สร้างแบรนด์ตัวเองได้ เปิดแบรนด์เลย สามร้อย บาทเอง เราจะได้เงินจากการทำแบรนด์ตัวเองด้วยงั้นหรอ ขายเสื้อผ้าแล้วก็ใช้โลโก้น่ารักน่ารักแบบผีเสื้อ แล้วก็ต้องใส่ชื่อแบรนด์เนม oh my ระดับ international ก็ต้องกะปิ and ยายเย็นเลิศมากค่ะ เหลือแค่ต้องได้ Charisma Level แปด ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาบิวแล้วก็พอตื่นมาเราก็ไปทำงานกัน ตอนเย็นกลับมาเราก็จะลาที่ทำงานลาบอสทุกคนเพื่อกลับบ้านเกิดค่ะ อ่ะ ฝึกพูดหน้ากระจกยาวๆไปเพราะว่าเพิ่งจะเลเวลเจ็ด ยี่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นานไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำงานแล้วก็ถ่ายรูป photoshoot ทีนึง พวกเราควรซื้อเสื้อผ้าแปลงโฉมให้ยายด้วยนะ ได้เงินจากแบรนด์ครั้งแรกค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบกะปิ and ยายเย็นอุ้ยไม่ต้องนอนได้ไหม นี่ไงเรามี point ไม่ต้องนอนวันละหนึ่ง point ไปเร็วเร็วเร็วขอเลเวลแปดจะได้ไปทำงานกับเธออย่างแช่มชื่น โอ้โห กว่าจะเลเวลแปดคุณพระเลเวลแปดแล้วค่ะ ก็จะเหลือแค่ไปถ่าย photoshoot โอเคเฮ้ยเราได้แผ่นกระเบื้องดาราดังด้วยค่ะ ชื่นชมเสร็จปุ๊บมั่นใจสุดๆ ตรงนี้ก็เป็นลานออกกำลังกายได้ดีนะ มา random workout กัน ฮึบต้องดูแลหุ่นแล้วก็ต้นขาไว้เสมอ ถ่ายรูป clean clean look หนึ่งแชะ ก่อนที่จะรอเลื่อนขั้นเหรอ และเลื่อนขั้นจริงๆด้วย ได้โบนัสถึง หมื่นแปดพัน และก็มาถึงบ้านยายที่เรา renovate กันค้างไว้ เดินเข้าประตูบ้านมายายกำลังดูข่าวอยู่ ด้านข้างตรงนี้เคยเป็นพื้นที่ล้างมือ อุ้ยสีนี้คือเหมาะมาก นี่ค่ะ ล้างมือหลังทานข้าว และเราก็เอาเคาน์เตอร์อันนี้กับอันนี้มาวางเป็นแนวยาว วางต้นไม้ซะหน่อย สบู่ล้างมือต่างๆ โอเค ภาพตกแต่งสักอันก็น่าจะพอแล้วนะคะ ชั้นสอง โอ้ เละเลยค่ะหน้าต่าง เดี๋ยวเราต้องหายี่ห้อใหม่แน่เลย พื้นก็ต้องให้เป็นพื้นไม้ที่หรูมากขึ้น ด้านในก็ใช้โคมไฟแบบเดิม ตรงนี้เราจะกั้นเป็นโซนห้องนอนยายให้ดูเป็นส่วนตัวมากขึ้น เราคิดว่าผนังด้านในแบบนี้น่าจะหรูหราคลาสสิกดี อู้จะเป็นม่วงนี้ก็สวยเช่นกัน นี่เลยค่ะ แปดพันห้าร้อย เป็น traditional bed สิบ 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 ทุกอย่างโอเคจ่ายได้ ติดโคมไฟหนึ่งจุด โอเค พอใจแล้วกับมุมที่นอนยายค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยทำเป็นโต๊ะเล่นคอมให้ยายหน่อยไหม เอาคอมตั้งโต๊ะรุ่นใหม่เลย แล้วก็เก้าอี้นุ่มๆ อะไรอย่างนี้ อุ้ยเก้าอี้นี้ดูดีมาก ตกแต่งด้วยดอกไม้ เราก็จะมีโซฟาข้างบนให้อีกหนึ่งเซต พร้อมติดทีวีให้อีกหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้เลยคือโต๊ะ วางพัดลมแบบนี้ ในห้องนอนก็วางพรมซะหน่อย เรากลัวยายจะเดินไปนอนไม่ได้อะก็เลยวางแค่ตู้เสื้อผ้ากับกระจกอันนี้ก็สวยแล้วนะ นอนได้สบาย และเราก็เหลือ makeover เสื้อผ้าให้ยายค่ะ เพราะแต่ละชุดนั้นเอิ่ม เรามา plan outfit ให้ยายกันผ้าวันธรรมดาก็อัปเกรดเพิ่ม
เสื้อ
เป็นชุดนี้ซื้อเพชรแท้ให้ยายใส่ด้วย อู้ดูดีมาก อาจจะทารองพื้นให้หน้าสว่างขึ้น อู้ทาลิปฉ่ำๆให้ยายด้วย อันนี้ก็เป็นชุดทางการของยายเวลาไปออกงาน จำลุคยายตอนเดินเท้าเปล่าไม่ได้อีกต่อไป เครื่องประดับยายแต่ละลุคคือแบรนด์ทั้งนั้น และภารกิจซื้อเสื้อผ้าและ renovate บ้านอย่างดีให้ยายก็เสร็จสำเร็จเรียบร้อย นอกจากแม่บ้านเราก็ได้ทำการจ้างคนสวนให้ยายแล้วค่ะ ชีวิตวัยเกษียณของยายก็ happy ending มากๆ มาพายายไปดูกะปิเดินแฟชั่นโชว์กัน และซีรีส์นี้ก็จบลงไปอย่างราบรื่น เรา enjoy มากอะและเราก็ได้เห็น request ที่คุณผู้ชมอยากเห็นสไตล์พลิกดินสู่ดาว อีกหลาย ๆ คลิปนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบเดี๋ยวมีอีกแน่นอน แต่ต้องบอกว่าจะเป็นสายอาชีพอะไรนี่ขึ้นอยู่กับ mod ที่มีและ mod จะต้องไม่เอ๋อกลางทางด้วยค่ะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่อาชีพที่คุณผู้ชม request เป๊ะๆนะคะ แต่เราว่าน่าจะม่วนจอยเหมือนกันแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามกะปิมาจนจบเจอกันใหม่ในซีรีส์หน้า บ๊ายบาย